ข้าพเจ้าชื่อวรนันท์ ข้าพเจ้าอยากจะเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องงาน ซึ่งทำมา16 ปีแล้ว แล้วก็ลาออกมาแล้ว2 ครั้ง แต่นายก็ไม่ให้ออก ครั้งนี้ครั้งที่3ที่ข้าพเจ้าตัดสินใจ ออกเพราะปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็ ทั้งบริษัท ก็ไม่มีโบนัส ปีนี้ คัดโบนัส ข้าพเจ้าเลยตัดสินใจ ลาออก ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทำมาแล้ว 16 ปี แต่ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ให้จิตใจข้าพเจ้าตัดใจได้ ไม่มีเยื่อใยความผูกพันระหว่างที่หางานก็มีความมั่นใจ เพราะก่อนที่จะตัดสินใจพระเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งให้เราเปล่าเปลี่ยว ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ามีจิตใจที่กล้าหาญในการเขียนใบลาออก ระหว่างที่หางานก็มั่นใจว่าพระองค์อยู่ด้วย และประกาศด้วยความมั่นใจว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะมีแต่สูงขึ้น เราจะได้งานที่ดีกว่านี้ สวัสดิการดีกว่านี้ และแล้วก็ มี2บริษัทที่เรียกข้าพเจ้าไปสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เศรษฐีระดับที่1ของประเทศฮ่องกง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ระดับ5ของฮ่องกง ทั้งสองบริษัทก็ รับ ทันทีที่ข้าพเจ้าได้ไปสมัครงาน ข้าพเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์มาก ข้าพเจ้าตั้งตัวไม่ทันจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกบริษัทไหนข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าก็ สำหรับในเรื่องเงินเดือนก็มากกว่าที่เก่าประมาณ 30% สวัสดิการโบนัสก็ดีกว่า คือ มา ย้อนนึกทีหลังก็รู้สึกว่ารู้อย่างเงี้ยลาออกมาตั้งนานแล้ว ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าถึงความโปรดปรานถึงการจัดเตรียมที่ ให้เรามากกว่าที่เราได้ทูลขอให้เรามีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าก่อนในทุกๆเรื่อง เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ยอดเยี่ยมอะไรดีที่สุดสำหรับเรา และก็กำลังของเราและสติปัญญาก็มีจำกัดของเราก็มีจำกัดข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้อง เมื่อคุณมั่นใจว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งคุณอยู่ ไม่ทอดทิ้งคุณ แล้วก็อยู่กับคุณเสมอ คอยช่วยเหลือ แล้วก็ทั้งที่ คุณรู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยสรรเสริญพระเจ้าก็ขอให้ พระเกียรติทั้งสิ้นนั้นที่จะเป็นของพระบิดาแต่ผู้เดียวค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ